สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับสิพาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามนะครับ ความฝันของ พ่อใหญ่ดาวนะครับผมซึ่งช่างนุนะครับได้ไป พ้อนะครับ อ่าพ่อใหญ่ดาวนะครับ ผมก็เลยได้สอบถาม พ่อใหญ่เบิงนะครับว่าพ่อใหญ่เพิ่นฝันละบ่ เพิ่นก็เลยบอกว่านะครับฝันนะครับฝันแล้วเพิ่นว่า ฝันดีนะครับ เพิ่นบอกว่าฝันเห็นตัวเลข เป็นหยังคือได้เห็นตัวเลขนะครับ เพิ่นบอกว่า เพิ่นได้เห็นเครื่องบินพร้อมนะครับ ผม สำหรับเรื่องราวความฝันและก็ตัวเลข คุณ พ่อดาวนะครับเนาะพ่อใหญ่ดาวเพิ่นก็เอามาฝากนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้ นะครับ ผมก็สิได้เอาเรื่องราวนะครับ ความฝันของพ่อใหญ่เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเลยนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมนะครับกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับบรรยากาศดีๆอีกเช่นเคยนะครับ ผมเพราะว่ากับฝนก็ตกเมื่อคืนนี้ก็ตกหนักนะครับ ผม ฟ้าหลังฝนนะครับ ผมก็แจ่มใสนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็กับบรรยากาศดีๆลมเย็นๆนะครับเนาะผ่อนคลาย สบายๆนะครับ ผมก็มาฟังเรื่องราวความฝันของพ่อใหญ่ดาว ไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับนะครับพ่อใหญ่ดาวเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันนั่น ไปเบิ่งหมอลำนะครับ ไปเบิ่งหมอลำคณะใหญ่นะครับคณะใหญ่แต่เพิ่นบอกว่า หมอลำนี่เพิ่นว่าตั้งมันตั้งอยู่นั่นก็คือจังอยู่ในเมืองนี่ บ่แม่นตั้งอยู่นำบ้านหรือว่าตั้งอยู่วัดเพิ่นว่าตั้งอยู่ในเมืองนี่ เพราะว่าแนมไปนี่มันก็เป็นตึกเป็นหยังพ่อใหญ่เพิ่นว่าหมอลำนี่คณะใหญ่ นะครับคณะใหญ่ บ้านนี้นะครับเพิ่นก็เบิ่งเขาเล่นนะครับเนาะเล่นหมอหลอกหมอลำมันก็มีคนนั่งเบิ่งคนก็หลายแล้วก็มีอ่าพวกเต้นหน้าฮ้านเต้นข้างตู้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันก็เป็นพวกสไลเดอร์นะครับสไลเดอร์แล้วก็มีเด็กน้อยมาเล่นนะครับ บานนี้นะครับเพิ่นก็ได้นั่งเบิ่งไปนะครับเบิ่งไปเบิ่งมานะครับบานนี้ สักพักหนึ่งปรากฏว่านะครับ ได้ยินเสียงนะครับแล้วก็พากันแนมเบิ่ง พวกไปเบิ่งหมอลำนำกันก็แนมเบิ่งปรากฏว่า พ่อใหญ่ดาวเพิ่นว่า ได้เห็นเครื่องบินนะครับลำบักใหญ่นะครับลอย ค่อยๆลอยลงมา ลอยต่ำนะครับเพราะว่ามันคือสิเสียหลักมันสิตกนะครับควันนี่ก็เต็มเลย ในอ่าในลำเพราะว่ามันมันก็คือสิไหม้มาแต่ข้างบนบาดนี้มันมันคือสิตก มันก็ลอยข้าม ข้ามเวทีข้ามหัวนั่นล่ะไปคนที่นั่งเบิ่ง แต่มันบ่ได้บ่ได้ลงนะครับบ่ได้ลงหม่องที่ว่าหม่องเวทีหรือว่าหม่องอาหน้าเวที มันก็เลยไป แต่มันก็บ่บ่บ่ไกลนะครับจากที่ว่าคนเบิ่งหมอลำนะครับเขาก็พากันแนมแนมเบิ่งนะครับลำบักใหญ่ลำสีขาว นะครับลำสีขาวใหม่นี่มีแต่ควันนะครับควัน ปรากฏว่าเขาก็เลยว่าโอ้เครื่องบินตกก็ว่าจั่งซี้บัดนี้ พอได้ฮู้แต่ว่าเครื่องบินตกแล้วนะครับพ่อใหญ่ดาว เพิ่นก็เลยนะครับพากันไปเบิ่งเขาก็พากันลุกไปเบิ่งนะครับหมอลำเขาก็เขาก็เศร้าเนาะเขาก็ตกใจนะครับว่าเครื่องบินมันมาตกเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยย่างไปเบิ่งนะครับเพิ่นก็ว่าย่างไปเบิ่งมันก็เป็นตึกนะครับเป็นตึกเป็นหยังบังเพียงแต่ว่าตอนตอนลงตอนตกนั่นบ่พากันเห็นหรอกเพราะว่ามันลงอีกฝั่งนึงเพราะมันมีตึกมีหยังบังนะครับเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยพากันย่างไปเบิ่งปรากฏว่านะครับมันก็มีแต่ควันขึ้น ควันขึ้นเต็มลำเลยนะครับเต็ม บาดนี้ พ่อใหญ่ดาวเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นแนมเบิ่งเครื่องบินคักๆเพิ่นว่า ปรากฏว่าเพิ่นเห็นอยู่ตัวเลขก็คือสิเป็นรหัสของเครื่องบินลำนี้ ที่ว่ามันได้ตกก็คืออยู่อยู่หางมัน พ่อใหญ่ดาวเพิ่นก็เลยว่าแนมไปเพิ่นเห็นนะครับเป็น หกสองสาม นะครับเพิ่นเห็นเป็นตัวเลขแล้ว บาดนี้คนเขาก็พากันมาหุมเบิ่งบาดนี้เขาก็เอะอะมันก็เสียงดังเสียงหยังเนาะเพราะว่าเขาก็ครับก็พากันตกใจนะครับตกอกตกใจว่าเครื่องบินมา มาตกลงอยู่ณสถานที่แห่งนี้เพิ่นว่าแต่หม่องลงนั่น มันก็บ่ได้ถือเฮือนซ่านบ้านคนเด้ขนาดเป็นตึกเพิ่นว่าหม่องที่มันจอดลงตกนั่น มันก็เป็นเดินนะครับเดินบอกเดินกว้างเลยล่ะ พ่อใหญ่เพิ่นว่าเดินกว้าง ลำนั่นลำสีขาว สีขาวนั่นลำงามนะครับ เพิ่นบอกว่าคิดว่าห้วยคันว่าคนอยู่ในหันนั่นคือสิคือสิเรียบร้อยเบิดนั่นล่ะเพิ่นว่า เพราะว่า มันควรมันหยังเบิดก็บ่มีคนกล้าเข้าไปใกล้เพียงแต่ว่าพากันเบิ่งแล้วก็พากันเว้ากันเพิ่นว่าจั่งซี้นะเสียงก็แจ้วจ้าวแจ้วจ้าวนะครับเนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยนะครับย่างหลบหลบหลบมา ว่าสิมาเบิ่งหมอลำต่อ เพราะว่าสิมาเบิ่งหมอลำต่อปรากฏว่านะครับ จักหมอลำไปไส ว่าฮ้านเวทีก็เสียคนก็เสียนะครับ เพิ่นก็เลยว่าอันนี้เพิ่นก็เลยคิดนะครับในความฝันนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าห่วยหรือว่าเพิ่นฝันบ่นี่เพิ่นว่าจั่งซี้เพราะเพิ่นคิดว่าส่ำนั้นล่ะ เพิ่นก็เลยรู้สึกโตเกิดขึ้นนะครับหรือว่าเป็นฝันซ้อนฝันบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็ยังฮู้นะครับในความฝันเพิ่นว่า ว่าว่ามันเป็นฝันบ่เพิ่นว่าจั่งซี้เพราะว่าย่างหลบมาแล้ว เวทีหมอลำก็เสียคนก็เสียนะครับผมหลังขนาดเวทีหมอลำใหญ่เนาะคณะใหญ่ๆนั่นก็เสียคนก็บักหลายจักเสียไปไสนะครับเพิ่นก็เลย รู้สึกเตออ่ารู้สึกโตเกิดขึ้นนะครับผม นี่นะครับพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยบอกว่านี่ล่ะเพิ่นว่าฝัน งวดนี้ฝันเห็นเครื่องบิน มันมาตกเพิ่นว่า แถมเห็นตัวเลขพร้อมเพิ่นคือคิดว่าห้วยกะสิบ่แม่นมันสิมาตัวนี้บ่ในงวดวันที่หนึ่งอ่าพฤศจิกายนนี่นะครับเพิ่นบอกว่าบ่ได้ฝันเห็นเป็นตัวนี้มาโดนละเด้เพิ่นว่าจั่งซี้มันก็ฝันก็ถือว่าฝันแปลกนั่นล่ะเนาะฝันเห็นเครื่องบินตกคันว่าห้วยคันตกปานนั้นมันก็สิระเบิดตัวเพิ่นว่าเนาะคันว่าเว้าตามความจริงเพิ่นว่าบาดนี้นะครับเนาะบาดนี้ก็เลยถามนะครับพ่อใหญ่ดาวเพิ่นบอกว่าถามพ่อใหญ่เพิ่นว่า ถ้าพ่อใหญ่นี่เห็นอาเครื่องบินนี่สิตีเป็นตัวใดเพิ่นว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยว่านะครับถ้าเครื่องบินนี่สิตีเป็นสี่แล้วเพิ่นว่าถ้ามันตกนี่ตกนี่เพราะว่าคนในหันก็คือสิตายเบิดพู้นแหล้วเพิ่นว่ามันคือสิเป็นศูนย์เพราะว่าหรือว่าคำว่าตกนี่มันอาจสิเป็นศูนย์พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยนะครับเอามาให้นะครับสำหรับสองตัวนะครับเนาะเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับก็คือสี่ศูนย์นำนะครับผมสำหรับบัดนี้นะครับเนาะก็สิได้เอานะครับตัวเลขแนวทางนะครับของพ่อใหญ่ดาวนะครับที่เอามาฝากในงวดนี้ก็คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมกับตัวเลขนะครับผมพ่อใหญ่เพิ่นว่าเห็นอยู่หางนะครับเห็นอยู่หางเครื่องบินนะครับคือสิเป็นรหัสของมันนั่นละหรือว่ารหัสโชครหัสรหัสลาภในงวดนี้ก็ว่าได้นะครับผมก็คือหกสองสามนะครับผมหกสองสามหรือว่านะครับสองตัวอาจจะเป็นนะครับหกสอง หกสามแล้วก็สองสามนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับเลขหกกับเลขเก้านะครับเนาะพักนี้มันมากลับหน้ากลับหลังนะครับมาหกเป็นเก้ามาเก้าเป็นหกนะครับกะกันไว้น้ำแน่หรือว่าเผื่อไว้น้ำแน่นะครับสำหรับเก้าสองสามนะครับผมหรือว่าเก้าสอง เก้าสามนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวเลขที่ว่าคุณพ่อใหญ่เพิ่นนะครับฝากมากก็คือว่าเครื่องบินนั้นเพิ่นตีเป็นสี่สำหรับตกนี่เป็นศูนย์นะครับก็คือสี่ศูนย์นะครับผมสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นฝันนะครับเอามาเล่าให้ช่างนุฟังนะครับผมในมือนี้ช่างนุก็ได้มาสานต่อเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในมือนี้นะครับผมและก็ในงวดวันที่หนึ่งนะครับผมที่จะมาฮอดนี้แล้วนะครับผมก็เหลืออีกบ่กี่มื้อแล้วเนาะตอนนี้ก็มอเข้ามาแล้วนะครับใกล้มือเข้ามาแล้วก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเนาะหรือว่าลอตเตอรี่ไว้นะครับผมเพื่ออ่าพ่อใหญ่เพิ่นฝันดีหรือว่าฝันให้โชคให้ลาภแก่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ